นะครับ มารีวิวการทำงานของตัว Remote คุมไฟ Daylight นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ต้องเปิดไฟหรี่ฮะมันก็เปิดได้เลยเพราะว่าเราต่อตรงกับแบตเตอรี่นะฮะลองดูนะครับ กดจังหวะเปิดนะครับ ไฟติดแล้ว กดปุ่มเพื่อเปลี่ยนจังหวะ นะฮะจากไฟ ติดยาวๆนะให้เป็นกลายไฟเป็นไฟเป็นไฟกระพริบนะฮะ นะฮะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นฟังก์ชัน strobe ครับ วิ่งสลับไปสลับมานะครับ น่าน่าจะคุ้นเคยกันดีนะพอกดอีกครั้งหนึ่งเป็นกระพริบยาวนะครับ อ่า อยากให้มันติดนิ่งๆเราก็กดปุ่มอีกฮะมันจะมีปุ่มให้กด นะฮะ ใช้ Remote ปิดเปิดได้เลยนะครับไม่ต้องเสียบกุญแจรถเพราะเราต่อตรงกับแบตเตอรี่ครับ